เอ้ยแม่คะพ่อกินเบียร์อีกแล้ว งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ รออีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวใส่ผ้าห่มด้วย ไม่ใช่สิห่มผ้าห่ม โอเคเรากลับมาอยู่ในเรื่องราวของ เจ้าตัวนี้นะ นี่ ที่ขยับอยู่นี้ กลับมาอีกแล้ว EP 2 ตอนนี้เหมือนกับว่า พ่อเนี่ยกินมากอีกแล้วนะ ก็ต้นคลิปนั่นแหละที่บอกไป โอเค ก็จะไปแบบรีบๆเลยนะ เดี๋ยวตอนแบบ โอเค อีก2 ชั่วโมงจะมาอัด เล่นเกมแต่งตัวนะ ไปเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไป แต่งเลย1 นาที โอเค ทุกคน มือลั่น กดเข้า Roblox เป็นแบบนี้ อีหยังอะไรเนี่ย เอา อีหยัง ขึ้นชื่ออีกเอา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว What the fuck สุดๆเลย โอ้ อันนี้ก็ยังมา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน ซะงั้น เผลอมือลั่นกดเข้า Roblox แบบนี้ซะงั้น โอ้โห คุ้มกับที่อดทนมาตั้งนาน สุดยอด สุดยอดจริงๆ พลังนี้ โอ้ย สุดยอด สุดยอดสุดๆ โอ้โห ยังมีคนเล่นเหมือนเดิมเลยเหรอ ก็สงสัยอย่างหนึ่งนะ ในแมปมันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะมาพิมพ์คำว่า obby กัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลืมคำ โอ้โห ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน โอ้ ได้อะไรสักทีหนึ่ง มากันเลย เดี๋ยวนะ obby มันจะจริงอย่างที่คนว่ากันไหมว่า ก็คือเล่นคนเดียว คือมันเล่นคนเดียวจริงดิ อย่างนี้ก็หลอนเลยดิ จำ map นั้นได้ map นั้นเคยเข้าไปเล่น <laughs> นี่แบบนี้แบบนี้ ไหนลองดูหน่อยสิ เอาจริงดิ เล่นคนเดียวจริงเหรอ เล่นคนเดียวจริงดิ คือมันไม่ได้เป็นเล่นแบบ เดียวๆนะ อันนั้นน่ากลัวเกิน โอ้ เอา Roblox กลับมาเป็นปกติแล้วเหรอ เอาสักงั้นใช้ shift lock ไปเลย จัดไปทุกคน